ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่ากูต้องมาทำคลิปนี้ คือต้องบอกอย่างนี้เว้ยทุกคน ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเกมเกนชินตอนเนี้ยมันมีตัวละครใหม่มานั่นก็คือ shiori ตอนที่ shiori ยังไม่มาเนี่ยผมขอสารภาพตามตรงเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งแหละที่อยากได้น้อง shiori มากๆ เพราะอะไรนะเหรอ <laughs> ความเบียวไงไอ้น้อง ดาบคู่ไงคริโตคุงเร็ววันนี้คริโตคุงเย้ผมถึงโพสต์ในชุมชนเลยนะเว้ย แต่พอถึงเวลาที่น้องได้มาจริงๆแล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกเฉยๆกับ skill น้องมากๆ และก็ไม่ได้ว้าวรู้สึกเหมือนแต่ก่อนเหมือนตอนที่น้องมา ที่มันสำคัญจริงๆเลยก็คือตัวละครตัวนี้ครับ นี่คือตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาใน patch 4.5 4.5 ป่ะวะ 4.6 4.5 ป่ะเออ 4.5 หรือเปล่าใช่ป่ะไม่รู้แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนเองเนี่ยก็คงจะตั้งใจฟาร์มเพชรเพื่อตัวละครตัวนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือตัวละครตัวเนี้ยตอนแรกอะผมไม่ได้สนใจเหมือนน้อง shiori แหละแต่ทั้ง skill ตีธรรมดาแล้วก็ ultimate เนี่ยไอ้3 skill ที่ผมพูดถึงมาเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยนะเว้ยทุกคน แต่มันมีจุดจุดหนึ่งครับที่ทำให้ผมอยากได้ตัวละครตัวนี้คำเตือนคลิปที่ผมกำลังจะเปิดต่อจากนี้เป็นคลิป spoil ใครที่ไม่ชอบการ spoil ก็ปิดคลิปนี้ลงไปได้เลยนะจ๊ะคำเตือนโอ้คำเตือนแล้วเหรอคลิปที่ผมกำลังจะเปิดนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ นี่มันวันเดอร์เลอร์ชัดๆ โอ้โห แล้วทุกคนแหละครับ ชอบตัวละครตัวนี้เพราะอะไรกัน คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับ